สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับก็จะออกทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับเวลาตีสี่นะครับตีสี่ห้านาทีนะครับของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ทุกๆท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเท่านั้นนะครับ ชนชอบค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงๆนะครับไม่ว่าจะทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะสุขภาพแข็งแรงเป็นหลักนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับแนวทางวันนี้ก็จะมา แทนคำขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะอ่าขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ แทนคำขอบคุณให้ทุกท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเท่านั้นนะครับอ่าเรามาชมกันเลยนะครับ ดาวโจนส์เช้าวันนี้มีอะไรนะครับเจ็ด แปด เก้านะครับเน้นที่เจ็ดกับเก้านะครับ เก้าอะไรคราวนี้สองเก้าเก้าสองนะครับ สามเก้าเก้าสาม สี่เก้าเก้าสี่ ห้าเก้าเก้าห้า หกเก้าเก้าหกนะครับ ส่วนเจ็ดนะครับสองเจ็ดเจ็ดสอง สามเจ็ดเจ็ดสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า หกเจ็ดเจ็ดหกนะครับ ตัวรองก็คือแปดนะครับ แปดนะครับ ตัวรองนะครับ ส่วนวิ่งลูดนะครับวิ่งกับ ลูด วิ่งกับลูดเอาวิ่งทำไมมีแต่งองู มันจะวิ่งได้ยังไงไม่มี อ่ะลูดอ่ะ ลูด เจ็ดนะครับ กับเก้านะครับอ่าอันนี้นะ อ่ามาดูซิคราวนี้ อะไรเป็นอะไรบ้างคราวนี้ จับคู่ เอาทางเอาทางท้ายนะอ่าทางท้ายนะครับทางนี้นะอ่าส่วนอันนี้ก็ทางนี้นะครับ อ่าอันนี้คือตัวรองอ่าพิจารณาไปก่อนอื่นให้เอาตัวรองไปพิจารณาก่อนนะครับลูดก็ตามนี้นะครับ วิ่งก็ตามนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เด่นที่สุดก็เอาทางนี้นะครับเอาไม่ใช่ ทางนี้อ่าใช่ อ่าครับ ส่วนทางนี้ก็พิจารณาไปอ่าทางนี้ ครับตัวรองนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆขอบคุณ มากๆครับ จดเอาเลยครับไม่ต้องมารอนะครับ จดเอาไปตามนี้นะครับ ดาวโจนส์เช้าครับ ขอขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านเฮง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 และเฮได้กินกันนะครับ ดาวโจนส์เช้าตีสี่ห้านาทีนะครับของทุกวัน จันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับ